หม่อมคือมาอย่างนี้เดี๋ยวไปตรง หลังหมา กำลังมา มันมาแต่เจ้าเลยอ่ะ สนใจมันแก้วมันบอกมาตั้งประเทศ มาแก้ว แก้วนั่นไงแก้วจัน แก้วก็สมมันห้วยไง แก้วสมนี่มันไปรับจ้างเข้าติดทำเตี้ยอ่ะ
สวัสดีครับ ได้ก็แม่ โอ้ ดู ปลายังพ้องนะ
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อย
ป่าอยู่นี่เนี่ย
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G.Folk Sport on Tour ครับ หลังจากที่ตะกี้นี้นะครับผมได้ ไปดูการสาธิตการใส่ไซจากปอประสงค์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็ได้ขี่รถ เครื่องขี่มอเตอร์ไซค์เลาะมาตามคันหนองตั้งไหนจะเป็นคันดินตีเปิ้นถมไว้ยังบ่มีการขุดออกเตี้ยนะผมก็เลยขี่จาก จุดเขตห้ามล่านะครับ เลาะมาถึงเส้นทางถึง หมู่บ้าน ควายของสันสลีตอนนี้ผมกำลังมา พอ เจ้าบ้านเปิ่นกำลังตั้งจำกันเนาะมีสองคนนะสวัสดีครับ
คนจะไม่หลายคนอยู่
เป็นกูเดียวมีหลายคนอยู่กันสวัสดีครับพี่ปุ๊ก
สวัสดีครับ
ครับผม ไปลาดตระเวนไหนมาครับนี่
ลาดตระเวนเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะปิดบ้านละลาดตระเวนกลับบ้านรอบ
จะปิดบ้านแล้วนะ โอเคเดินบุกเจอกันครับผม ครับ
เป็นไงบ้าง
ฮะ
เข้าไปไหนไม่มาอ่ะ
มาจากบุญอะไอสำนักงานเขาขี่เลาะมาเนี้ยกำลังมาพี่
อันนี้เข้าไปแล้วก็ออกมารอบ
ครับ
เดี๋ยวปิดบ้านละ
โอเคครับผมเจอกันครับ
ครับผม
และนี่ก็เป็นพี่ปุ๊กครับเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าเหมือนกันกับเดียวกับผมทีมเดียวกันครับกำลังมาสำรวจพื้นที่
สำรวจประจำ
โอเคครับผม
สำรวจ
ครับทำงานหนักหน่อยช่วงนี้เนาะครับ อันนี้แม่ตะกี้ว่าก็มีกันหลายคนอยู่กันตั้งจำ
หลายอยู่แต่เขาบักกล้าเสียงเขากลัวตก
หลายอยู่มันค่ำ
<laughs> ก็ตกน้ำ
กลัวตกน้ำ
ก็ตรงหน้ามันมีตะลิงมันมีจานแบบนี้
อ๋อ ครับ แต่เมื่อนี่มัน มีตีตั้งจำมันตื้นเนาะ
มันไม่ที่สบาย
มีที่สบายมันจะคนจะมาค้อนกันอยู่นี่หมดตั้งจำนะจะ
ครับ ครับ
ตั้งจำจะมีคนมาค้อนอยู่นี่บัดเดียวนี่มันมีที่ตั้งแล้วเพราะว่ามันกิ้งอีหนอมันมีที่อยู่
อ๋อ
เวลาฝนตกมันหมื่นตัว
แล้วมันก็เลิกมันก็ จะเลยลงจะอีไปเหีย
อ๋อมันน้ำมันลึกเนาะมันจะเลื่อยลงไป
เจ้า เจ้ามันจะเลยลงไปเหียมันบ่ได้
เพราะว่าเป็นคุดนี่ตอนนี้มันจะลึกประมาณ3 เมตรเนาะ
แม่น
อ๋อถ้าไปทางปุ้นมันก็เป็นลิงขึ้นสูงเลย
ลิงขึ้นสูงเหียคนก็ลงมาได้
ครับ
ถ้าเป็นตะลิงจะอีนี่
อ๋อ
ฮัลโหล
ดี
อ๋ออีน่ะยังพอมีตียืนพอเนาะ
เออเพราะที่จะมีที่ยืน
ฮัลโหล
ครับแล้วนี่มาตั้งมือหรือยังครับนี่โอ้ได้นักอยู่เนาะ
คนตั้งวันค่ำมาวันนี้
มา ตั้งแต่
นี่นะ
เจ้า
เจ้าละ
โอ
แต่ป่ามันขึ้นแมลงนี่เหรอ
้ แน่
มัน
กำลังจะขึ้นแหละ
ขึ้นก็มันลงมามันลงกะนะ
อันนี้ป่าเสด็จก็มีอะนี่
แต่เสด็จก็มี
ขอพอน้อยนะครับ
เอาเลยเอาเลย
แหม ฮะหลวงพ่ออีกอ่ะโอ้อันเปิดอันเสียง
แล้วก็ตะไคร้ต้อง
โอ้นี่ โอ้ได้เป็นข้องใหญ่เลยเนาะ
ไปอยู่ปักเกิดกับเปิดมาให้นายจำชาย
ช่องไงเลย
เด้อ
ฝาจำฟาดเรื่องนึก
กองแบบกองกัน
อ๋อครับ
เด้อ
นี่มาตั้งแต่กี่โมงครับนี่
อ่ะ เปิ้นมาแม่งายอัน8 โมงเนาะ
ครับ แม่ก็อยู่บ้านนนสันสลีเนี่ยก่ะ
บ้านสันเสรีอันนี้แม่นี่เปิ้นอยู่บ้านห้วยเจริญราษฎร์
อันนี้ บ้านห้วยเจริญราษฎร์แม่ชื่ออย่างครับ
แม่ศิลา
แม่ศรีละ
เจ้า
นั่นแหละสั่งโลมาแหละ
อ๋อ นั่นบ้านห้วยเจริญราษฎร์
เอออันแม่อันนี้แม่นี่แม่ก็แม่ล้าน
แม่
คนบ้านห้วย
แม่ล้านคนบ้านห้วยเจริญราษฎร์นะครับเนาะ
เจ้า
อ๋อ
แม่เป็นคนบ้านสันสลีพ่อแม่ไปเลี้ยง
อันกว่าจะไปส่งกะ
ไปหาควายมา
ครับแล้วตอนนี้วันนี้ตั้งที่ไหนมาพ้องนี่
กำลังหาตั้งเนี่ยกะ
ถามเหงาละ
ตั้งเนี่ยได้ทีนี้ได้นี่หมดแล้วครับนี่
แม่น
โอ้นักเหมือนกันเนาะ
แถมจักเกิงชั่วโมง
เออเนี่ยป่า
แหละ
จ้า
นี่ครับ แล้วแต่เมื่อนี่คนตั้งจำนี่มีนักครับ
จ้า
มีนัก
ประมาณสักกี่คนเนี่ย
โอ้เป็น20-30 พุ่นเนาะเพราะว่าเปิ้น
โอ้แม่อยู่บ้านห้วยเจริญลาดปันรถถีบน้อยหมาดุ
แม่นมัน
นี่นะ
ที่กิโลน่ะ
โอ้
จากบ้านห้วยจากกลุ่มอนามัยบ้านห้วยมาเพชรกี่กิโลขาเป๋เฮนะ
เวลานี่แม่คืนมาถ้าน้ำขึ้นมาหนอน้ำน้องมาป่ากุ้งอย่างก็ขึ้นปกตั้งกันแมลงนี่คนนะ
ครับ ฮะ
ตั้งนะพร้อมที่เปิ้นมาขุดนี่นะป่ามันขึ้นมา
ครับ
มาเดียวปีนี้เปิ้นขุดเหียมันป่ากำได้ขึ้นนะหนองมันแห้งไอ้กะ
อืม อ๋อครับ
แม่จะขออย่างสักอย่างอันนี้ถึงแต่ขอมาได้เพราะมันนอกประเด็นเนาะ
ไอ้อย่างมีอย่าง
ก็ได้ไฟฟ้า
ฮะก็ได้เหรอ
ก็ได้ไฟฟ้าเข้ามา
ไฟฟ้า
ก็ได้
ก็เดี๋ยวมันจึงมีล้อไฟฟ้า
ถ้าเปิ้นถึงจะเข้ามาแหละ
มาเมื่อใด
เออ
รอบหนองนี่
หมู่
ไฟฟ้าเพิ่นก็ยังมีรอบหนองให้อยู่นะถ้าคุดแล้วนะ
แหละ
เอ
โอ้
อ
น่าจะได้มาสัก
มันต้องห่วงโครงการนี้ เป็นยะใหญ่ครับยะใหญ่
แหละ
แต่ตอนนี้ผมอยากจะสำรวจได้ว่าอัน ได้รับผลกระทบอย่างจะได้ตีจะพอแก้ไขเฉพาะหน้าได้พ่อง
จากนี้เจอเสียงมัน
เพราะว่าอัน
ก่อน
หัวหน้าเอเคท่ามลาเปิ้นก็เป็นห่วงเจ้าบ้านว่า
แหละ
ทำมาหากินเป็นจะได้พ่องนี่นะครับ
ปกติเหมือนเก่าก็
ก็ปกติ
ครับ
ปกติเหมือนเก่าแต่ของเขามีตะลิงสักน้อยตัวเนี้ย มันจิ้งลำไปมามีติดตั้งทำมาหากินนี่กะ
คือตอนนี้จุดติดตั้งจำมันเหลือน้อยเนาะ
เหลือน้อย
แต่เมื่อนี้จ้างตรงไหนก็ได้
ตั้งไหนก็ได้
เดี๋ยวนี้ปัญหาคือมันเป็นที่จริง
<laughs> เออมันติดจิ้ง
ถ้าได้เป็นตีจะได้ตีจะเหมาะกับการตั้งจำของครับเนี่ย
ก็อัน
ก็บอกต้องให้มันมี
หมูที่มาตั้งจำนี่ก็สวทั้งนั้น
เออ
สว ตกไปนี่อันตรายเนาะ
อันตราย
แม่นแม่น
เข้าตรงนั้น
เนี่ยผมหันนี่หน้ามันลึกนะครับเนี่ยถ้าลงไปนี่ว่ายน้ำจางตัว
เออไว้น้ำของจ้ะ
ถึงว่ายจางกับมีแห้งเนาะ
ตัดนี่ได้นะ
เออ
ครับ
ถ้ามันยุบลงไปแล้ว คนหนักลงคนหนัก
มันเลิกกันเนาะ
แล้วแม่ตั้งจำมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้ยเนี่ยบาปมาหลายปีละ
<laughs> เนี่ยมาหลายปีแล้วเนาะ
ว่าจำไม่ได้
<laughs>
โอ้แต่ตั้งว่าเป็นสาวมันจะเป็น40-50 ปีพวกกันเนี่ยเดี๋ยวมัน60
แหละ
กว่าแล้ว
อันนี้เอาไปขายก็เอาไปกิน
แปลงห้าไว้ขาย
ไปห้าไปขาย
ถูกไหมคะ
กาน้ำกาไฟมันล็อกจ๊อกแจ๊กชื่อเข้าอะไรทำไมแกกัน
นี่นะ เป็นห้าน้ำหรือว่าห้าแห้งครับ
ฮะ
ส่วนมากไปเนี้ยห้าน้ำก็ห้าแห้ง
ห้าน้ำเจ้า
เนี่ยห้าน้ำแหละ
ห้าน้ำ
อ๋อ แล้วรายได้เฉลี่ยถ้าคิดเป็นวันเนี่ยตกได้วันละแต่ได้อากาศตั้งจำนี่
แล้วจะได้ประหลาด
มันเป็นบางวันวันเนี่ยฟุกที่สุด
วันนี้พุกที่สุดแล้วนะ
เจ้าที่ใช้ชีวิตมานี่นะ
<laughs>
สองข้องได้ไหน
นี่สองห้องนี่ของเขาคนเดียวแหละจำเดียวเนี่ยนะ
เจ้าโอ
เดี๋ยว้
ยใจจะขาด
โอ
พ่อแม่ไปหาควายมาแม่หันประหลาดตั้งจำได้แม่เลยลูกพอ
้ อันนี้มาให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจเพิ่น
ญาติกันญาติกัน
เงียบกิ๊บไว้หน่อย นี่พุกที่สุดละสองจ้องสองห้องนี่นะ
เนี่ยพวกที่สุดเจน
ถ้าสองห้องนี่เนี่ยห้าได้ประมาณตัวใดเอา
เจ้านี่ ก็ได้กล้าบ้านก็ได้หลายอยู่ที่แฝงไว้ท่านนะ
อุ้มได้ก็
มันอยู่คนเดียวเนาะห้องพูดไปทำมาหากินอย่างพิการรอกินเงินพิการ
อ๋อพี่การยังแม่
เงินสวขารีบ
กลางขาเหล็ก
ขารีบโอ้ขารีบตัวกะ
เจ้า
อืม
โอ
แข่ง้รีบนี่เลย เนี่ยกับปันรถถีบมา
ว่านั่น
ทำมาหากินทำตีตั้งเขาดีๆ
อ๋อ
เนอะตกน้ำตาย <laughs> ตกน้ำตายอ่องเห็นนะ
<laughs> อ๋อใครได้ตีตั้งจำดีๆแหละ
เนี่ยพอละ มันรีบ
อ๋อครับ สุมาแต่ผมขอพ่อครับเถอะ
เออมันหลีบ
นี่นะ
นะ
โอ้ขารีบนี่ปั่นรถถีบมาตั้งแต่
ปันรถถีบมา
บ้านห้วย
มันจะห้อยเจริญหลาดมาน่ะ
ไปกลับจะเป็น 10 โลกันล่ะ
กี่กิโลหมูเนี่ย
คิดกิโลหมด
ถึง5 กิโลก็
ถ้าจะแถวอยู่เพราะลูกเมียไปสันจะกล่องนู้น
เนาะ
เออ
2 โลหรอ
นักอะ
ครับ
มันจะไม่
โอ้นี่อันตรายเหมือนกันถ้าตกน้ำลงไปเนาะ
เออ
โอ
แต่อันแต่ก่อนนี่อันตีทายหูกับ
้
ธรรมนาถกาดนะ
ครับ
ไม่ขอรถทีปนที่3พวง <laughs> มันได้แล้วกับกล้าขอเปิ้น
โอ้ปะมาขอเลยเปิ้นถึงฮื้อถ้าเปิ้นหันนะ
ใจป่าเข้าจำว่านะ
หนแล้วนี่มาฝนตกก็เลยพาเปิ้นสักคำ
ครับ
หนแล้วที่อ่านทายหูกับธรรมนาติการบ้านห้วยนะอันนั้นก็แต่งตัวมาตั้งจำนะ
ครับอันนี้ก็ขอบริการจะได้อยากได้ตีตั้งจำจะได้อ๋อ
เนี่ยแปลงจำมุเนี่ยมะ
แปลงจำมุนี่มะ
แปลงจะได้ตีพ่อจะตั้งจำได้
เทปูนเทอะไรอย่างนี้นะ ตีมะเมะเนาะแต่หน้ามันจะขึ้นมาบนนี่แต่มันกับถึงเก่ามันก็จะอยู่ของมันระดับ
ขอให้มันตั้งจำได้ปลอดภัยเนาะ
น้ำห้วยน้ำเหมืองไปลาวมาตั้งนี่นี่มันจะปีหนึ่งปี
อ๋อ
น้องเหมือนเลย
อันนี้
กำลังหาน้อง
อันนี้น้ำ
นี่นะ
เส้นนี่มาจากไหนครับนี่
มาจากลังเพ
ฮะ
มาจากเมืองลาว
เมืองลาว
ชลประทานจากชลประทานลงมานี่
ครับ
อะไรลงมานี่นะ
นี่กำลังหาไหลก๋วยเตี๋ยวแห้งแหละ
บะหมี่น่ะ
ครับ
อยากมกกาป้า
ฮะ
มกเขาไปทอดอ่ะ
เนี่ย
มกไปจีอ่ะ
โอ้หมอเอาครับเป็นยังครับ เป็นยังครับนี่ โอ้เป็นยังปลาน้องผมมากินประจำอยู่แล้วครับ โอ้นี่วันนี้ฟุกเลยเนาะ นอกจากที่ตั้งจำแล้วอยากได้อย่างแฮมนี่
ไปได้ศาลาครับ
ศาลา
ศาลาหลังใหญ่ๆศาลาพักห้อง
แหละ
ไปคือคนเฒ่าพักห้องตั้งจับ
อ๋อตั้งจำแล้วก็ต้องมีที่พักตัว เนาะถ้ามีศาลา
ตากแดดเนาะมัน
มีศาลาสักหลังก็เวลาคนมาแอวมาอย่างมาแอว
สักสองหลัง
ก็จะได้พักผ่อน
เพิ่ม
จะได้จอดได้จุกันพอถ่ายรูปถ่ายอย่าง
คนแรกนี่ก็ตำรวจนะมาถ่ายรูปว่าตำรวจเจ้าหน้าที่ห้อนกลางห้อนมาถ่ายรูปว่าแปลงศาลาเขาชักหลัง เขาเปิ้นจ้า
เนี่ยฮาวนี่อยากได้ขนาดเลยนี่
อะยังเนาะ
นี่ฮาว
ฮาวอ๋อตังบนนี่มันแบบมีฮาวแหละ
มีฮาว
อันนี้มันเป็นถนนมั้งก็ อ๋ออันตรายเหมือนกัน
อันตราย
โอ้
ร้านรถที่เราเมายา
นี่ครับ
รถเนี่ย
ถ้าเป็นรถเครื่องนี่อันตรายเหมือนกันเนาะ
อันตรายจ้ะรถไงจะอันตรายนี่
นี่เนี่ยมันขึ้นมาได้ครับ
แต่ได้ข่าวว่ามีโครงการเปิ้นจะเนี่ยฮาวรอบถนนอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่อาจจะต้องรอเวลาน้อยเนาะมัน
เวลาเป็นน้อยแต่มันเนี่ย
มันถึงมีอันอย่างก็มีไฟฟ้าตัวเองมีราวกั้นถนนตัวเองก็จะมีอยู่ ส่วนตะลิงนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเปิ้นจะมีคุดตะได้พ่องนะ
ตะลิงนี่บัดต้องเอาไปหมด
แต่มันเนี่ย
สะพานนี่เหียปะ
อ๋อหมอก
มันจะมารอบหนองมดใจนะ
อ๋อหมอกที่มันออกต่อยมันป่าขึ้นนี่เนาะ
ป่าขึ้นป่าลงตันนี้ตันนี้กับสะพานนี่บนสะพานนี่เหียปะละ
อ๋อครับ
มันจะอยู่กันตันนี้มูที่อื่นถ้าเขามันจะไป
ครับ มันจะมีเป็นจุดๆเนาะป่าๆส่วนมากป่ามันจะขึ้นตีมันนี้
มีเป็นจุด
คนจะตั้งอยู่นี่นัก
ตีมันมีน้ำไหลน้ำตกอย่างนี้เนาะ อ๋อถ้ามันมีกระแสน้ำอย่างนี้นี่ป่าชอบอยู่ โอเคครับผม ก็จะได้ก็ขอขอบคุณนะครับตีให้ข้อมูลนะครับผม
ขอบคุณที่มาขอข้อมูลไป
<laughs> ช่วยๆกันครับก็ถือว่ามาดูมาแลกันเนาะส่วนขอไปแล้วได้มันได้จะได้กันแล้วแต่
แล้ว
เปิ้นเนาะว่าเพื่อเปิ้นได้หันเปิ้นได้หันว่าเจ้าบ้านเขาหากินจะได้แล้วก็มันมีความเสี่ยงจะได้จากผมถามกี้คือ
เจ้า
ปัญหาหลักเลยคือการตั้งจ๋ำนี่มันเสี่ยงเพราะส่วนมากจะเป็นสว น้ำมันลึกแล้วก็เวลาตกลงไปนี่อาจจะเป็นอันตราย
หน้าที่ของสวอีกค่ะ
ครับ ก็
สวคนมาตั้งนะกะจะตกน้ำ
แม่นเพราะว่า
อ๋อสวสูงไว้
สวสูงไว้นะกะ
ไม่ใช่สวขาเปงนะ
ไม่ใช่ว่าสวยจริงวุ้ยนะ <laughs> ก็ถือว่า
สวจะมาตั้ง ตกน้ำ
เห็นข้อมูลที่ชาวบ้านเป็นอยากจะได้นะครับ
ก็มันชอบเขาจะกินเรียกกันหน้ามันชอบเขาตัวน้อยตัวน้อยมันก็พูดไปตัวน้อยตัวน้อยไหน
ก็จะเก็บเป็นข้อมูลไว้ นะฮะ ครับ โอเคครับผม
ขอบคุณเนอะบุญจ้องบุญจูอายุมั่นขวัญ
คนหลายๆเจ้า
ครับผม
ยืนยาวได้เจริญหน้าที่การเงินการงานอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนแต่รวยอย่างเดียว
มาเอาข้อมูล
<laughs> ครับก็ฝากข้อมูลนี่ถ้าผู้รักผู้ใหญ่คนไหนได้หันนะครับแล้วก็อันหน่วยงานไหนโดยเฉพาะอันเขตห้ามล่าตอนนี้หัวหน้าวราลิศก็เริ่มจะหาข้อมูลสำหรับชาวบ้านแล้ว
ที่ตั้งพ้นแค่ห้ามล่ามจะไปกินจังเนี่ย
เพื่อจะมาช่วยบรรเทาทุกข์กัน ก็โครงการเขาต้องอดออมสักหน่อยนะครับเนาะ
ได้เลย
โอเคครับถ้าจะได้ปะกันในคลิปหน้าจะมี
เจ้า
อย่างมาอัปเดตแถมก็ มาเจอกันวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีเจ้าสวัสดีจ้ะ
เจ้าสวัสดีจ้ะ สวัสดีครับ
สวัสดี
ยกโชมสักรอบนะครับ
เออ ข้อมูลก็ขอให้มันได้คุยนะ ขอเป็นหับข้อมูลไว้
นี่โอ้โห
ป่ามันจะรับละ
จะรับแล้วล่ะ
เจ้ามันกับตู่
วันนี้นี่ฟุกสุดๆนี่สองข้องเนาะ
ชุดแต่ในหนัง
เจ้าปกันลูกก้านนะ ไก่บ้านไก่
แล้วมีอัน ญาติเอารถมาชงไปชงวันนี้ไป